เรื่องที่เจอบีมาติกา
แม่บีมาติกา
แม่บี
ดี
หลายคนถามว่า ขอพรจากแม่บี
คือจริงๆแล้ววันนั้นอ่ะคืออ้ำไม่รู้เรื่องมาก่อนเรื่องพระแม่มาติกาไม่รู้เรื่อง
ไม่รู้
วันนั้นทุกคนก็แซวว่าถ่ายรูปกับบีเพราะอ้ำรู้จักบีอยู่แล้วก็ถ่ายไปแต่ตอนนั้นเขาก็พูดแซวๆก็ยังไม่ get เท่าไหร่ก็คือมาตอนหลังว่าอ๋อเขามีการขอพรว่าถ้าเกิดขอกับพระแม่บีมาติกาจะได้แฟน
เออ
คือตอนนั้นเราไม่รู้เรื่อง
อ่า จ้ะ
แล้ว
ก็ถ่ายรูปเขาบอกอ่ะถ่ายรูปกับ
แต่ยังไม่ได้ขอใช่ไหมครับนะวันนั้นน่ะ
ยังไม่ได้ขอแต่คิดว่าพระแม่ต้องทำงานได้แล้ว
อ๋อ มีบอกไปไหมคะว่า
ไม่ได้บอกเพราะว่าอ้ำไม่รู้ว่าเขามีฉายาเล่นอย่างนี้เพราะอ้ำไม่ได้ดูข่าว
อ่า
พลาดไหมครับวันนั้นน่ะไม่รู้เรื่องเขามาก่อนเลย
ไม่เป็นไรตอนนี้เขารู้เรื่องแล้ว
เอ
อ่า
อ
บอกหน่อยไหมคะว่าแนวเรายังไง
บอกคำนี้เลย
เล็บ
อยากให้หา
ที่เราไปยื่น
อยาก
กับแม่พระแม่
เขาต้องรู้เขารู้
อ๋อ
เขารู้แล้วว่าเราแนวไหนอะไรอย่างเงี้ยเขารู้
เออ
แสดงว่าต้อง
ก็คือให้พี่บีทำงานได้เลยตอนนี้
เพราะว่าแม่ต้องเริ่มทำงานตั้งแต่วันนั้นแล้วนะอะไร
เออ
แต่ปีใหม่ไม่เปลี่ยนแนวไม่เปลี่ยนสเปคไม่เปลี่ยนอะไรใช่ไหมครับพี่
มี
ไม่เปลี่ยนค่ะ
อ้ำ เออ
ก็คือตีตี
เออเฮ้ยสเปคเดิมนี่เหรอ
ตี
ตีตีตีดิ
อาจจะเพิ่มของคนดีขึ้นมาหน่อยอยู่ด้วยกันได้
อ๋อ
เอ
นานๆอะไร
เออ
อ
จะไปดูดาวทหารทะเลเหรอแม่
ไม่ได้ชอบหล่อมากนะ
อ่า
บางคนต้องคิดว่าชอบแบบหล่อมากไม่ใช่
เออ
เออปีมังกรมันเหงาไหมครับพี่อ้ำสำหรับตัวเราอ่ะ
ไม่เคยเหงาเลยอ่ะ
ไม่เคยเหงา
พี่มีความตั้งแต่โควิดมาคืออยู่บ้าน เมื่อก่อนไม่ใช่คนอยู่บ้าน
อืม
ออกทุกวัน พอตอนนี้กลายเป็นว่าอยู่บ้านแล้วรู้สึกว่าเรามีความสุขนะเราได้ทำหลายๆอย่างที่เรา
ครับ
ไม่เคยทำอ่ะอยู่บ้านเลี้ยงต้นไม้เอ้ยปลูกต้นไม้ อยู่กับน้องหมามีเวลาให้พ่อแม่เยอะมากๆอะไรอย่างเงี้ย
ก็คือสบายใจกับอยู่บ้าน สุด
ก็มีความสุขก็คือออกไปบ้างไปทำงานเสร็จแล้วเราก็รีบที่กลับบ้านเมื่อก่อนจะไปเที่ยวต่อกับเพื่อน
อืม
ตอนนี้ไม่เคยคิดจะไปไหนเลยอ่ะ
อย่างนั้นวันนี้ความโสดกับการมีคู่เรา balance ยังไงหรือว่าเราชอบแบบไหนมาก
มี
ใช่
ก็มันไม่มีคู่มันจะ balance ยังไงอ่ะ
ไม่หมายถึงชอบความโสด
ชอบยังไง
ๆชอบแบบไหนชอบแบบไหนมากกว่ากัน
หรือชอบการมีแฟน
เพราะเห็นพี่อ้ำบอกว่าใช้กิจกรรมกับในครอบครัวแล้วชื่นชอบมัน
เออ เออ
คือถ้าแฟนมา คล้ายๆกันก็ดีแต่ถ้าได้ไม่คล้ายกันไม่มีดีกว่าเพราะว่ามันเหนื่อย
เออ ก็คือต้องส่งเยอะ
พี่แอมรู้ไหมครับว่าวันนี้ตาเราเป็นประกายมากเลยอ่ะ
จริงเหรอ
วิงวิงมันวิงวิง
ใช่
เฟรช
มันมีออร่า
เออ หรือว่าตอนนี้มีคนคุยแล้วอุ้ยถามตรง
โอ้ย
ไม่มี
อ่า
ไม่มี
ไม่มีนะสิ
เขาถามอีกเรื่องหนึ่งครับ
เกลียดตี
แต่ว่าคน จะมองว่าแบบว่าอ๋อพี่อ้ำยังไม่มีแฟนก็เลยมองเป็นไอดอลว่าเออฉันก็อยู่เป็นโสดได้เหมือนกัน
ฉันอยู่เป็นโสดก็ได้
จริงๆมีมันก็ดีถ้ามีแล้วแบบว่ามันคุยรู้เรื่องแล้วก็พูดไปในทางทิศทางเดียวกันเข้าใจตรงกันไปไหนไปด้วยกันเห็นอกเห็นใจซึ่งกันและกันมันมีแล้วดีกว่าสิแต่ถ้ามันไม่มีอย่างนั้นอ่ะมีแล้วมันปวดหัว
เออ อืม แล้วสรุปพี่อ้ำอยากมีไหม
อ่ะ
แต่ตอนนี้อ้ำสบายดีแต่อ้ำกลัวว่าถ้าเข้ามาแล้วขอให้ดีอย่างที่เราต้องการอย่างเงี้ย
เออ
โอเคค่ะไม่ได้ปิดกั้นตัวเอง
ขอให้มีแล้วดี
แต่ถ้ามาเริ่มต้นใหม่หรือว่า เขาจะปรับปรุงตัวต่อไปนะไม่เอาอ่ะ
ไม่เอาปรับปรุงเอาแบบดี
เอาที่ทุกคนรู้มาก่อนว่าเขาเป็นคนดีจริงๆนะอะไรเงี้ย
อ่า
เขาเรียกว่าพี่พร้อมมานิดนึง
แต่ว่า
ถูกไหม
ไม่ต้องเพียบพร้อมนะไม่ชอบคนเพียบพร้อม
แต่ว่า
เออ
ด่างพร้อยยิ่งดี
คนก็
แต่ว่าถ้าย้อนกลับไปได้ย้อนกลับไปเมื่อปีที่แล้วงานแต่งเมย์หลายคนก็เห็นภาพแล้วเชียร์แบบอุ้ย
เออ
มีปีที่แล้วอ๋อปีเดือนที่แล้ว
ใช่
ท้ายปี
ไม่พูดแล้วงงอ่ะ
พี่พบพี่พบ
เชื่อ
อาจจะมี return ไหมเขาถาม
เขา นิดนึง
ตีถามครับพี่อ้ำ
จับ
ไม่ใช่เขาถามไม่ใช่ตี
อุ้ยอุ้ย
เขาถามพี่เอเป็นคนชงพี่เอถ่ายปุ๊บปุ๊บเออ
เอไม่ชม
เออ
เออ
พี่เอไม่ได้ชมหรอกพี่เอเป็นคนแบบ มองโลกในแง่ดีไปทุกอย่าง
อ๋อ
มันเขินไหมครับพี่อ้ำ
แล้วแล้ว
มันจังหวะนั้นมันรู้สึกยังไงบ้าง
วันนั้นที่ไปเจอ moment แล้วหลายๆคนประทับใจแบบมีเสน่ห์
หรือมันผ่านไปแล้วสบาย
ทำไมรู้สึกไม่ค่อยสบายเลยอะ
<laughs>
เราแกล้งเขาให้เต้น
เราแกล้งเขาเยอะนะวันนั้นนะพี่
ไม่ได้ตั้งใจ
ค่ะ
คือเราอยากให้เราเห็นว่าประตูแรกประตูสองประตูที่ผ่านมา
อืมอืมอืม
มันไม่ตื่นเต้นเลย
เอ
อ๋
อะ
อ
อ
เป็นการทายนู่นทายนี่ธรรมดาแล้วอยากให้รู้สึกจะบอกรู้สึกว่าได้ออกแรงหน่อย
เออเออ อ่า
เออ active หน่อย
ได้ออกแรง
ก็คือเราสร้างสีสันให้เขา
คือเราประตูสุดท้ายแล้วเราคิดว่า คือเรารู้อยู่แล้วว่าเพิ่งรู้วันนั้นนะคะก่อนหน้าเริ่มงานนิดเดียวว่าใครจะเล่นเกมอะไรกันเราก็บอกอุ๊ยมันไม่มีตื่นเต้นเลยอ่ะเราขอตื่นเต้นเลยเพราะเราเพิ่งโดนเพื่อนแบบเซอร์ไพรส์เรื่องเพลง
อืม ค่ะค่ะ เออเออ
องค์เทพสามตามาเราก็รู้สึกว่ามันตลกดีอ่ะแล้วถ้าให้แบบว่า
องค์เทพสัมตา เออเออ
เจ้าบ่าวกับเพื่อนเจ้าบ่าวเต้นนะคงตลกดีอะไรเงี้ยก็
เพื่อนจะบอก เออ ก็ได้เห็นว่าเขาเต้น
ใช่ค่ะก็เริ่มเกมนั้น
อืมสะใจไหมคะ
แล้วเห็นเป็นยังไงพอเขาเต้นแรงขนาดนั้นเต็มที่เรา
เราสะใจเราประทับใจ
complete มาภารกิจแบบ
ไม่ได้ขนาดไม่ได้คิดอะไรอย่างนั้น
อ๋อ
ก็เป็นสีสันไป
ใช่ค่ะใช่
แต่ก็เป็นไวรัลมากเลยนะคะ
ใช่ค่ะก็ไปน้องพีทเขาอยู่ด้วยไงแล้วก็ไปเห็นประสบการณ์เขาแล้วก็เจ้าบ่าวเขาก็แบบ
ใช่ใช่
คือทุกคนงงไม่รู้จักเพลงนั้นมาก่อนยังไงก็ต้องเปิดกันตอนนั้นคืออันจริงๆก็ไม่ได้เห็นเต็มๆนะก็มาดูวันนั้นกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับพี่อ้ำครับ
เห็นที่เขาเชียร์กันไหมคะ
เชียร์ว่า
เห็นที่เขาเชียร์กันใช่ไหม
เชียร์ความให้รีให้จอนให้อะไร
จะกลับมา return
ตาย
อุยตาย อุยตาย
อุ้ยตาย
อุยตายเลย
แม่อุทานอุยตายเลย
อุ้ย อุ้ย
อุ้ยตาย
ช็อต feel
ใจหายเลย
อุ้ยตายละ
ไม่น่าทัน
อ่ะไม่งั้นถามเรื่องถึงกระแสละกันตรงนี้ยังไงบ้างพี่อ้ำมองยังไงบ้าง
กระแสอะไรคะ
ไม่ปื้มเมื่อกี้ถาม
ตั้งแต่เรื่องอะไร
กระแสไวรัลที่คนพูดถึงการ
อุยตายเรื่องเลย
เธอก็ไม่พ้นเรื่องนี้แหละ
เราอยากให้พี่อ้ำมีแฟน
เปลี่ยน
เนี่ยหลายคนรอไปงานแต่งงานเนี่ย จริงๆอันนี้พูดจากใจ
หน้าตาเชื่อถือได้
พี่อ้ำครับมันมีหมอดูทักอะครับบอกว่าพี่อ้ำอะในเดือนมิถุนายนจะเจอหนุ่มนักธุรกิจเขาฟันธงไปเลยหมอดูชื่อดังแล้วเขาบอกว่าเสน่ห์แพรวพราวมาเหนือเมฆครับ พี่
ก็ต้องมีหมอที่แม่นและไม่แม่น
เออ
เออ
ต้องมีคือแต่ไม่รู้ว่าอันไหนก็คือดูมาทุกปีก็ลองไปหา
ใช่ใช่
ก็มีไม่แม่นบ้างไม่แม่นบ้างอะก็ไม่รู้ว่าอันไหนมันจะแม่นค่ะ
แต่เราเชื่อหมอเรานะ
แต่ว่าเราฟังไว้หูไหมครับหรือว่าก็เอาเก็บมาอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ค่อยได้ดูอะไรอย่างเงี้ยส่วนมากอ้ำดูก็จะดูกับเพื่อนกับพระ
อืมอ๋อ
อืม
ที่ประจำเพื่อนอ้ำแบบ
อืม
หมอดู
ใช่ใช่
ก็จะดูกับเพื่อนแม่นไม่แม่นก็ไม่เป็นไรก็ดูขำๆอะไรอย่างเงี้ย
แล้วหมอดูของเพื่อนเพื่อนหมอดูบอกว่าปีนี้เราจะมีความรักไหม
เขาก็บอกจะมีทุกปีอ่ะ
อ๋อ
แต่ก็
อาจจะแค่มีความรักอะไรอย่างเงี้ยแค่นั้นค่ะ
เออ
แต่รู้สึกไงหลายคนเชียร์ให้เราอยากมีแฟนอยากมีคู่ตรงนี้เรารู้สึกไงที่เขาเชียร์ทุกปีเลย
เขาคงเห็นใจอะเนาะอยู่มาขนาดนี้แล้วยังไม่มีคู่กับเขาสักที
ไม่เขาเสียดายความสวยเราไงเราต้องมีแฟน
นั่นน่ะสินะ
นั่นน่ะสินะ
เออ
อย่างกระแสของ ไฮโซนินคุณนินก็กลับมากับพี่อ้ำเพื่อนจริงๆเนาะ
เป็นเพื่อนกันจริงๆ เป็นเพื่อนจริงๆนะเดี๋ยวจะไปต่างประเทศกันก็เป็นเพื่อนจริงๆนะไม่ต้องมาบอกว่า
อ่า
อ๋อแจ้งให้ทราบล่วงหน้าก่อน
อุ๊ย แจ้งให้ทราบล่วงหน้าเป็นเพื่อนกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ตอนนี้ทุกคนที่เข้ามาคือเพื่อนกันหมดนะครับพี่อ้ำ
เป็นกันหมด
ใช่ใช่
แต่หลายคนก็เริ่มจากเพื่อนนะพี่
เอา
หนูขอโทษ
อุ้ย
อุ้ยแล้ว
อุ้ย
เออรอดูดีกว่านะ
ค่ะ
อ่ะแล้วเป็นยังไงบ้างพอตอนไปเห็นพี่แอฟเขามีแฟนเรารู้สึกยังไงบ้าง
เห็นบอกตั้งเป้าเลยปีหน้าต้องมี
ปีหน้าจะมี
เออ โอ้ปีนี้แล้วปีนี้
คือที่ผ่านมา
อ๋อปีนี้ไม่เอาเหรอ
แล้ว
จะบอกเลยว่าไม่ได้อยากมีเลยเพราะว่าเหตุที่ผ่านมาก็มันก็แบบรู้สึกว่าเอ้ยมันไม่มีดีกว่าแล้วมันสบายใจแต่คิดว่ามิถุนาหน้าจะมีแฟน
เออ
อุ้ย
ทำไม
อ่า
อ้าวแสดงว่าเชื่อหมอดู
อ้าวก็ตรง
เพราะว่าเลิกอะไรพี่อ้ำมันคือ
ก็ตรงสิ
ไม่
เลิกอะไร
แสดงว่าเชื่อ
ก็ตรงกับหมอดูที่บอกนะ
หมอปลายอะครับเขาทัก
อ๋อเหรออาจารย์ช้างเขาบอกว่าอาจารย์ช้างบอกอ้าวปีนี้จะมีอะไรดีๆขึ้นมานะอะไรอย่างเงี้
อ๋อ
อ่าแสดงว่าคู่ของพี่แอฟก็เป็น
ย เพราะอาจารย์ช้างไม่เคยพูดเลยว่าอาจจะมี
อ๋อ
เพราะอันนี้ก็ทักเหมือนกันว่าพี่อ้ำอาจจะได้พรีเซนเตอร์ตัวใหญ่หนึ่งตัว
อ๋อเหรอคะ
ใช่
ตัวเดียวเองเหรอคะ
ไม่แต่ว่าเป็นแบบว่าตัวใหญ่แบบว่า
กุ้มใจเลยเหรอคะ
กลับมาแพรวๆอะไรอย่างเงี้ย
แต่ต้องเด็กเหมือนพี่แอมไหมคะ
ฮะ
ต้องเด็กไหมคะ
ต้องเด็กเหมือนพี่อ้ำไหม
โอ้ยไม่รู้เลยอ่ะเอาพูดแล้วก็เครียดไม่รู้เลยค่ะว่าอะไรก็ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะขอให้เข้ากันได้ก็พอแล้ว
แสดงว่าคู่พี่แอฟก็เป็นแรงบันดาลใจให้เราคิดแบบว่า
เพิ่งเขิมเพิ่งเขิม
อยากได้เก้าอี้ข้างๆข้างๆต้องมีปีหน้า
มิถุนา อ่า
อ๋อ
ถ้าไม่มีเราก็จะไปเอาเพื่อนตุ๊ด
เป้าหมาย
อ่า
กระเทยมานั่ง
อ่า ระหว่างกระเป๋ากระทองเราอยากอะไรตั้งเป้าปีนี้ไอ้ยปีหน้า อ๋อ
ใส่สีอะไร
สีทอง
ใส่สีอะไร
สีทอง
ต้องได้สีนั้น
แต่กระเป๋าเราต้อง 850,000นะ
เออ
ได้ก็ดี
เออ
โอเค
โอเคขอบคุณครับ
โอเคค่ะพี่อ้ำขอบคุณค่ะ